ทางครม.เคาะห้ามาตรการของกระทรวงพาณิชย์ป้องกันและปราบปรามธุรกิจการขายสินค้าต่างประเทศที่ผิดกฎหมาย ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบมาตรการป้องกันสินค้าผิดกฎหมายเพื่อแก้ปัญหาสินค้าราคาถูกที่ไม่ได้มาตรฐานที่เข้ามายังประเทศไทยตามที่กระทรวงพาณิชย์ได้ประชุมหารือกับหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและเป็นเจ้าภาพหลักในการรับเรื่องร้องเรียนนั้นก็ได้เสนอมาตรการแก้ไขเนื่องจากมีผู้ประกอบการไทยได้รับความเดือดร้อนและแข่งขันกับสินค้าจีนได้ยากโดยครม.ครับเห็นชอบแนวทางการแก้ปัญหาห้ามาตรการหลักหกสิบสามแผนปฏิบัติการดังนี้ครับ หนึ่งเนี่ยให้หน่วยงานรัฐบังคับใช้ระเบียบกฎหมายอย่างเข้มข้นโดยบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องการตรวจสินค้าณด่านศุลกากรเพิ่มด้านความถี่การเปิดตู้สินค้าเพื่อตรวจสอบคุณภาพสินค้านำเข้าจากต่างประเทศให้เป็นไปตามมาตรฐานหรือได้รับการรับรองจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและการเพิ่มความถี่การตรวจสอบมาตรฐานสินค้าที่จำหน่ายออนไลน์ให้เป็นไปตามกฎหมายไทย สองครับปรับปรุงแก้ไขกฎระเบียบให้สอดคล้องกับการค้าอนาคตโดยกำหนดเงื่อนไขให้ผู้ประกอบการออนไลน์จากต่างประเทศต้องจดทะเบียนนิติบุคคลและมีสำนักงานในไทยเพื่อให้ภาครัฐสามารถกำกับดูแลซึ่งสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์อยู่ระหว่างจัดทำประกาศรวมถึงต้องเพิ่มจำนวนรายการสินค้าควบคุมภายใต้มาตรฐานบังคับครอบคลุมรายการสินค้าให้มากที่สุด ข้อที่สามครับมาตรการด้านภาษีกรมสรรพากรอยู่ระหว่างปรับปรุงกฎหมายภาษีสำหรับการกำหนดให้ผู้ขายสินค้าออนไลน์จากต่างประเทศและแพลตฟอร์มซื้อขายสินค้าออนไลน์ที่จำหน่ายสินค้าในไทยต้องจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มขณะเดียวกันครับต้องจัดอบรมความรู้เชิงเทคนิคให้กับผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบเพื่อให้คำแนะนำเกี่ยวกับกระบวนการยื่นคำขอและไต่สวนการใช้มาตรการภาษีตอบโต้การทุ่มตลาดการอุดหนุนและมาตรการป้องกันจากการนำเข้าที่เพิ่มมากขึ้น ข้อที่สี่นะครับมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการขนาดกลางและขนาดย่อม ไทยด้วยการใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ในการผลิตขยายการส่งออกสินค้าไทยผ่านอีคอมเมิร์ซเพื่อให้ เอส เอ็ม อี ไทยแข่งขันได้ในยุคการค้าโลกใหม่ และข้อที่ห้านะครับสร้างแล้วก็ต่อยอดความร่วมมือกับประเทศคู่ค้าเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะจีนญี่ปุ่นและเกาหลีครับเพื่อผลักดันสินค้าและบริการไทยผ่านอีคอมเมิร์ซต่างประเทศและส่งเสริมให้ไทยเป็นศูนย์กลางรวบรวมและกระจายสินค้าสำหรับอีคอมเมิร์ซในระดับภูมิภาคครับ